สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดถึงสิ่งหนึ่งที่หลายคนกลัวสุดในชีวิต นั่นคือการเริ่มต้นใหม่ เราทุกคนล้วนเคยมีจุดที่ต้องกลับไปตั้งต้น จากงานที่ไม่เป็นอย่างหวัง ความสัมพันธ์ที่จบลง หรือความฝันที่พังไม่เหลือชิ้นดีคำว่า เริ่มใหม่ ฟังดูเหมือนเป็นการย้อนกลับไปที่ศูนย์ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยครับ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าเรากลับไปที่เดิม แต่มันหมายถึงเรากล้าที่จะเดินต่อ ทั้งที่รู้ว่ามันอาจไม่ง่าย และนั่นคือสิ่งที่คนไม่ยอมแพ้เท่านั้นจะเข้าใจ ผมเชื่อว่าเราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่อยากหยุด อยากพอ อยากวางมือจากสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ บางทีเพราะเหนื่อยเกินไป บางทีเพราะผิดหวังซ้ำๆจนใจมันชาไปหมด ชีวิตบางช่วงเหมือนเราอยู่กลางซากของสิ่งที่เคยสร้างไว้เต็มที่ แล้วมันพังลงตรงหน้า โดยที่เราไม่มีแรงจะเก็บ แม้แต่จะหายใจยังรู้สึกหนัก แต่คุณรู้ไหมครับ แค่คุณยังมีความคิดว่าอยากเริ่มต้นใหม่ นั่นแปลว่าคุณยังมีไฟอยู่ในตัว นั่นคือสัญญาณของหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ คนที่กล้าเริ่มใหม่ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่กล้าลุกอีกครั้ง ทั้งที่รู้แล้วว่าการลุกมันเจ็บขนาดไหน การเริ่มต้นใหม่มันไม่ได้โรแมนติกอย่างในหนังหรอกครับ มันเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจ และความรู้สึกว่าตัวเองกำลังถอยหลัง แต่มันก็เต็มไปด้วยความจริง ที่จะพาเราเติบโตอย่างลึกซึ้งกว่าครั้งไหนๆ เพราะการเริ่มต้นใหม่แต่ละครั้ง คือบทพิสูจน์ว่าคุณยังศรัทธาในตัวเองอยู่ ผมเคยผ่านจุดที่ต้องเริ่มต้นใหม่หลายครั้งในชีวิต บางครั้งเพราะผิดพลาด บางครั้งเพราะสิ่งที่เคยเชื่อ มันพังทลายต่อหน้าต่อตา แต่ทุกครั้งที่ผมยอมรับว่า ได้เวลาเริ่มใหม่แล้ว มันคือจุดที่ผมเริ่มเห็นความหวังอีกครั้ง แม้จะเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอให้ใจขยับ ทุกการเริ่มต้นใหม่มักเริ่มจากความว่างเปล่าและความกลัว แต่มันก็มาพร้อมพื้นที่ให้เราได้เติมสิ่งใหม่เข้าไปอีกครั้ง นั่นคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในทุกการล้ม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ ไม่มีใครเริ่มต้นใหม่จากศูนย์จริง ๆ หรอกครับ ทุกครั้งที่เราล้ม เราไม่ได้เสียทุกอย่างไป เราแค่ได้บทเรียนกลับมาแทน ถ้าเรากลับมาลุกอีกครั้ง เราจะไม่เดินด้วยมือเปล่า แต่เราจะเดินด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้น ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น และความอดทนที่แข็งแรงกว่าเดิม การเริ่มต้นใหม่ในวันนี้จึงไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ แต่คือการเริ่มจากสิ่งที่คุณรู้แล้วว่าอะไรไม่ควรทำ และนั่นทำให้คุณมีแต้มต่อจากครั้งก่อนเสมอ ผมเคยได้ยินประโยคหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า ทุกคนอยากเริ่มต้นใหม่ในชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าทิ้งของเก่า คำพูดนี้จริงมาก เพราะการจะเริ่มต้นได้ คุณต้องกล้าวางสิ่งที่ไม่ใช่ กล้าวางความคาดหวังเก่าๆ กล้าวางภาพลักษณ์เดิมที่คุณเคยพยายามรักษาไว้ และกล้ายอมรับว่า ฉันผิดพลาด การยอมรับไม่ได้ทำให้เราด้อยลง แต่มันทำให้เรามีที่ว่างในใจมากพอสำหรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามา บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราพังเพื่อทำร้ายเรา แต่มันแค่ต้องการให้เราได้เริ่มอีกครั้ง ในแบบที่ตรงกับหัวใจเราจริง ๆ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาชีวิตพัง มันจะเงียบมาก ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีเสียงประกาศ แต่พอเราตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ มันจะมีเสียงเล็กๆ ในใจดังขึ้นว่า คราวนี้ขอให้ดีกว่าเดิมนะ เสียงนั้นแหละคือพลังของคนที่ยังไม่ยอมแพ้ มันไม่ดัง แต่มันจริง มันคือแรงเล็กที่ผลักให้เราขยับ แม้เพียงก้าวเดียว แต่ก้าวนั้นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งชีวิตก็ได้นะครับ ผมอยากให้คุณรู้ว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ตอนนี้ก็เพียงพอแล้วครับ บางครั้งการเริ่มต้นใหม่คือการตื่นเช้ามาอีกวัน ทั้งที่เมื่อคืนเราอยากยอมแพ้ บางครั้งคือยิ้มให้ตัวเองในกระจก หลังจากร้องไห้มาทั้งคืน หรือบางครั้งคือการส่งข้อความบอกใครสักคนว่า ขอโอกาสอีกครั้ง นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง มันไม่ต้องสวย แต่มันจริง สิ่งที่ทำให้เรากลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพราะเราไม่อยากเริ่ม แต่เพราะเรากลัวจะล้มอีก เรากลัวผิดซ้ำ กลัวจะเสียใจเหมือนเดิม แต่ผมอยากให้คุณมองอีกมุมนะครับ การล้มอีกครั้งไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง แต่มันแปลว่าเรากล้าอีกครั้ง ถ้าชีวิตคือการเดินทาง การล้มก็คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การเริ่มต้นใหม่จึงไม่ใช่การย้อนกลับไป แต่คือการขยับไปข้างหน้าอย่างชาญฉลาดกว่าเดิม ผมอยากบอกคุณว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะไม่มีใครเริ่มต้นจากจุดที่พร้อมจริงๆหรอกครับ ทุกคนเริ่มจากจุดที่ไม่แน่ใจ จากความไม่รู้ จากความกลัว และจากคำถามมากมายในหัว แต่คนที่กล้าเริ่มคือคนที่รู้ว่า ความไม่พร้อมไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ มันแค่แปลว่าเราจะได้เรียนรู้ระหว่างทาง อย่ากลัวว่าการเริ่มต้นใหม่จะช้าเกินไป เพราะบางครั้งการเริ่มช้าด้วยหัวใจที่แน่วแน่ ยังดีกว่าอยู่กับสิ่งเดิมที่เรารู้ว่าไม่ใช่ แค่ได้เริ่มอีกครั้ง ก็ถือว่าคุณชนะตัวเองไปแล้วครับ เพราะสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การเริ่ม แต่คือการกล้าตัดสินใจเริ่มหลังจากที่เคยล้มมาก่อนต่างหาก และคนที่ทำได้แบบนั้น คือคนที่เข้มแข็งที่สุดในแบบที่เงียบๆ ทุกครั้งที่คุณล้มจงจำไว้ว่า คุณไม่กลับไปที่ศูนย์ คุณกลับไปที่ประตูของการเริ่มต้นใหม่ต่างหาก และประตูบานนั้น จะเปิดให้เฉพาะคนที่ยังไม่ยอมแพ้ คนที่ยังมีแรงจะเดินต่อ คนที่ยังมีความหวังอยู่ในใจ แม้มันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม
การเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักพูดถึงในแง่บวก แต่เอาเข้าจริง เวลาต้องเผชิญกับมันจริง ๆ มันไม่ง่ายเลยครับ เพราะการเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้แปลว่าแค่เปลี่ยนเส้นทาง แต่มันหมายถึงการยอมรับว่าเส้นทางเก่ามันไม่ใช่แล้ว และนั่นคือส่วนที่เจ็บที่สุด มันคือการยอมรับว่าเราพลาด ยอมรับว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้ว แต่ผลมันก็ยังไม่เป็นอย่างที่หวัง และสิ่งนั้นมันกัดกินใจได้มากกว่าที่ใครจะเข้าใจ แต่ในเวลาเดียวกัน การยอมรับความจริงนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ พลังที่เกิดจากการไม่หนีอีกต่อไป คนจำนวนมากไม่ได้กลัวการเริ่มใหม่หรอกครับ พวกเขากลัวสายตาของคนอื่นมากกว่า กลัวว่าจะถูกมองว่าแพ้ กลัวว่าจะถูกพูดถึงว่าเริ่มใหม่เพราะล้มเหลว กลัวว่าทุกความพยายามที่ผ่านมาไม่มีค่า แต่ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับว่า ไม่มีการเริ่มต้นไหนที่ไร้ค่า เพราะทุกการเริ่มใหม่ คือผลลัพธ์ของการพยายามที่ยังไม่หมด ถ้าทุนยังก้าวได้ นั่นแปลว่าคุณยังอยู่ในเกม และตราบใดที่คุณยังอยู่ในเกม คุณยังมีโอกาสเสมอ ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ชีวิตเหมือนพังหมดทุกอย่างในปีเดียว เขาตกงาน ความสัมพันธ์จบ สุขภาพจิตพัง เขาบอกผมว่า ฉันไม่เหลืออะไรเลย แต่ผมกลับตอบเขาไปว่า นายเหลือสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่นะ นายเหลือโอกาสในการเริ่มใหม่ ตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจคำพูดนั้นดีนัก แต่เวลาผ่านไปปีหนึ่ง เขากลับมายิ้มให้ผมและพูดว่า ตอนนั้นฉันคิดว่านายพูดปลอบใจ แต่จริง ๆ มันคือความจริงที่สุดในชีวิตฉัน เขาเริ่มจากศูนย์จริง ๆ ทำงานใหม่ในสายที่ไม่เคยทำมาก่อน สร้างชีวิตใหม่ทีละก้าว และในวันนี้เขาอยู่ในที่ที่มีความสุขกว่าเดิมมาก สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องของเขาคือ การเริ่มต้นใหม่ไม่เคยสาย มันอาจจะช้า มันอาจจะเหนื่อย แต่มันไม่เคยไร้ค่า เพราะมันคือการเลือกที่จะไม่จบ เพียงเพราะทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน ผมว่าความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ คือความกล้าที่จะบอกตัวเองว่า ฉันจะลองอีกครั้ง หลังจากที่เคยพังมาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะนั่นแปลว่า คุณไม่ได้กลัวความเจ็บอีกต่อไป คุณเข้าใจแล้วว่า ความเจ็บไม่ได้น่ากลัวเท่ากับการหยุดฝัน หลายครั้งชีวิตไม่ได้ถามเราว่าอยากเริ่มใหม่ไหม แต่มันบังคับให้เริ่มใหม่ โดยที่เราไม่ได้เตรียมใจมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย การถูกทิ้ง หรือการต้องแยกจากบางสิ่งที่เคยผูกพัน แต่นั่นคือธรรมชาติของชีวิตครับ เพราะไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือ เราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นยังไง บางคนเลือกจะยอมแพ้ ปล่อยให้ความเจ็บกลืนกิน แต่บางคนเลือกที่จะใช้มันเป็นแรงผลักให้เดินต่อ คนที่กล้าเริ่มต้นใหม่ในวันที่เจ็บที่สุด คือคนที่เข้าใจชีวิตในระดับที่ลึกที่สุดแล้ว ผมอยากให้คุณมองการเริ่มต้นใหม่ เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าต้นเดิมมันไม่รอด เราอาจเสียใจแน่ ๆ แต่เราไม่จำเป็นต้องทิ้งทั้งสวน เราแค่เลือกเมล็ดพันธุ์ใหม่ ปรับวิธีดูแลใหม่ และให้เวลากับมันอีกหน่อย ต้นใหม่นั้นอาจไม่เหมือนต้นเดิม แต่มันจะโตด้วยรากที่แข็งแรงกว่า เพราะคุณรู้แล้วว่า ครั้งก่อนผิดพลาดตรงไหน และนั่นแหละคือความหมายของการเติบโตอย่างแท้จริง ผมรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่มันเหงา โดยเฉพาะตอนที่คนอื่นเหมือนกำลังไปข้างหน้า แต่เราต้องกลับมาวางแผนใหม่อยู่ข้างหลัง มันเจ็บที่ต้องเห็นตัวเองเริ่มจากศูนย์ ในขณะที่คนอื่นเหมือนอยู่ไกลมากแล้ว แต่นั่นคือกับดักของการเปรียบเทียบครับ เพราะความจริงคือ ทุกคนต่างเริ่มใหม่ในช่วงเวลาของตัวเอง เพียงแต่เราไม่เห็นตอนที่เขาเริ่มเท่านั้นเอง คนที่คุณเห็นว่าสำเร็จในวันนี้ เขาก็เคยเริ่มใหม่มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เพียงแต่เขาไม่พูดถึงมัน เพราะเขากำลังใช้พลังทั้งหมด ไปกับการสร้างเส้นทางใหม่อยู่แล้ว ผมเคยอ่านเจอประโยคนึงจากหนังสือเล่มเก่า เขาเขียนไว้ว่า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะครั้งนี้คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่คุณเริ่มจากประสบการณ์ ผมว่าเป็นประโยคที่เรียบง่ายแต่ลึกมาก เพราะมันบอกเราว่า การล้มไม่ได้ทำให้เรากลับไปเริ่มต้นใหม่อย่างมือเปล่า ทุกบาดแผลคือแผนที่ที่ช่วยให้เราหาทางเจอเร็วขึ้น ทุกน้ำตาคือปุ๋ยที่ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้น และทุกครั้งที่เรากล้าเริ่มต้นใหม่ เราก็ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่า เรายังมีพลังที่จะเชื่อในอนาคต อย่ากลัวว่าเริ่มใหม่แล้วจะล้มอีก เพราะต่อให้ล้มอีก คุณก็จะไม่ล้มในจุดเดิม คุณจะล้มในจุดที่ไกลกว่าเดิมเสมอ และทุกครั้งที่ลุกขึ้นจากตรงนั้น คุณจะยืนสูงขึ้นเรื่อยๆ การเริ่มต้นใหม่แต่ละครั้งไม่ใช่การย้อนกลับ แต่คือการเดินขึ้นบนบันไดของการเติบโต แม้จะต้องใช้แรงมากขึ้น แต่ทิวทัศน์ที่เห็นจากจุดสูงกว่า ย่อมคุ้มค่ากับทุกการล้มที่ผ่านมาทั้งหมด สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่ใช่จุดเริ่มต้น มันคือผลลัพธ์ของการเริ่มไปก่อนมากกว่า ทุกคนที่เริ่มใหม่ล้วนไม่พร้อมทั้งนั้น แต่พวกเขาเริ่ม เพราะรู้ว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้ วันหนึ่งจะเสียใจที่ไม่ได้ลอง ถ้าคุณกำลังลังเลอยู่ ผมอยากบอกว่าไม่มีเวลาไหนที่เหมาะที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่ นอกจากตอนนี้
เพราะทุกวินาทีที่คุณกล้าเริ่ม คือทุกวินาทีที่คุณก้าวออกจากความกลัวไปทีละก้าว อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ครับ เพราะมันไม่ใช่การกลับไปที่เดิม มันคือการพาตัวเองไปสู่ที่ใหม่ ที่ที่เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และไม่กลัวที่จะล้มอีกต่อไป
หลายคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะคิดว่ามันคือสัญญาณของความล้มเหลว แต่ความจริงแล้วการเริ่มต้นใหม่ไม่เคยเป็นเครื่องหมายของความแพ้ มันคือเครื่องหมายของความกล้าที่จะไม่ยอมอยู่ในที่เดิมที่ทำให้เราไม่มีความสุขต่างหาก คนที่กล้าเริ่มใหม่ คือคนที่กล้ามองตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และยอมรับว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สำหรับฉันอีกต่อไป มันคือการยอมรับอย่างอ่อนโยน แต่ในเวลาเดียวกันก็แข็งแรงอย่างที่สุด เพราะมันต้องใช้พลังมากเหลือเกิน ที่จะเดินออกจากสิ่งที่เราเคยทุ่มเททุกอย่างไปแล้ว ผมเชื่อว่าในใจของทุกคนมีช่วงชีวิตที่ต้องเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ บางครั้งเราไม่อยากยอมรับมัน เพราะเรากลัวจะดูพ่ายแพ้ต่อความคาดหวังของคนอื่น เรากลัวจะเสียภาพลักษณ์ หรือกลัวจะต้องเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป การยึดติดกับสิ่งที่พังไปแล้วต่างหาก คือความแพ้ที่แท้จริง การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงการล้มเหลว แต่มันหมายถึงเรายังมีความหวัง คนที่หมดหวังเท่านั้นถึงจะหยุดอยู่ที่เดิม แต่คนที่ยังศรัทธาในอนาคต ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน เขาก็พร้อมจะลองอีกครั้งเสมอ ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมนับถือมาก เขาเคยประสบความสำเร็จในงานระดับที่หลายคนอิจฉา แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจลาออกจากทุกอย่าง ทิ้งความมั่นคงที่มีเพื่อเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ไม่มีใครเข้าใจ ตอนนั้นคนรอบข้างพูดกันมาก บางคนบอกว่าเขาบ้า บางคนบอกว่าเขากำลังหนี แต่หลายปีผ่านไปสิ่งที่เขาสร้างขึ้นใหม่ กลายเป็นสิ่งที่เขารักที่สุดในชีวิต เขาบอกผมว่ามันไม่ง่ายเลย แต่ทุกวันที่ได้เริ่มใหม่ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ผมว่าคำนั้นสวยมาก เพราะมันบอกเราว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องของการทำงานใหม่เท่านั้น มันคือการให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตอีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่อาจดูเหมือนต้องเสียอะไรบางอย่างไป แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าเรายังจับแน่นในสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะไม่มีมือเหลือไว้คว้าสิ่งที่ดีกว่ามาได้เลย หลายครั้งสิ่งที่เรากลัวจะเสีย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราติดอยู่ในที่เดิมมานานเกินไป การเริ่มต้นใหม่ คือการกล้าบอกตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ มันคือการเลือกที่จะเคารพหัวใจตัวเองมากกว่าการทำให้โลกพอใจ ผมว่าการเริ่มต้นใหม่เป็นเหมือนฤดูกาลของชีวิต ไม่มีฤดูไหนอยู่กับเราตลอดไป บางช่วงเรารู้สึกเหมือนใบไม้ร่วง บางช่วงเหมือนโลกหยุดนิ่งเหมือนฤดูหนาว แต่ฤดูเหล่านั้นมีหน้าที่ของมันเสมอ เพื่อให้เราได้เรียนรู้การวางสิ่งเก่า แล้วเตรียมพื้นที่ให้ฤดูใบไม้ผลิกลับมาอีกครั้ง ทุกครั้งที่เราเริ่มใหม่ คือการเปลี่ยนฤดูในใจของเราเอง มันอาจไม่เกิดขึ้นทันที แต่มันจะค่อยๆ คลี่ออก เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในวันที่เราพร้อมจริง ๆ คุณรู้ไหมครับ การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม แค่ใจพร้อมก็พอ เพราะเมื่อใจเริ่มขยับ ชีวิตจะเริ่มจัดเรียงตัวเองให้เดินตามทางนั้นอย่างน่าประหลาดใจ คนส่วนใหญ่พลาดตรงที่รอจนพร้อม แล้วก็ไม่เริ่มเสียที เพราะไม่มีใครพร้อมจริงๆหรอกครับ ความพร้อมไม่ได้เกิดก่อนการเริ่มต้น แต่มันเกิดขึ้นระหว่างทางต่างหาก การเริ่มต้นใหม่เหมือนกับการขับรถในหมอก คุณอาจจะมองไม่เห็นปลายทาง แต่มองเห็นแค่ระยะไม่กี่เมตรข้างหน้า และถ้าคุณยังกล้าขับต่อ คุณจะไปถึงจุดที่ฟ้าเริ่มเปิดในที่สุด ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองว่า วันนี้มีอะไรที่คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ยังไม่กล้าไหม มันอาจเป็นความฝันเก่าที่คุณเคยวางไว้ มันอาจเป็นการรักตัวเองอีกครั้งหลังจากเคยผิดหวัง หรืออาจเป็นการให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เคยทำพลาดไป เพราะการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่เสมอไป บางครั้งมันคือการกลับมาดูแลสิ่งเก่าด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ความอ่อนโยนกับตัวเองคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามที่สุด เพราะมันทำให้เรากล้าพอที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง อย่ากลัวว่าการเริ่มต้นใหม่จะทำให้คุณดูอ่อนแอ เพราะแท้จริงแล้วมันคือการกระทำของคนเข้มแข็งที่สุด คนที่กล้าเริ่มใหม่ คือคนที่กล้ายอมรับความไม่แน่นอน กล้ายืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป และยังเลือกจะเดินต่ออยู่ดี ผมว่านี่แหละคือคำจำกัดความของความกล้าอย่างแท้จริง เพราะมันไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการคำชื่นชม แค่การได้เริ่มก็เป็นชัยชนะในตัวมันเองแล้ว และคุณรู้ไหมครับ ว่าคนที่กล้าเริ่มต้นใหม่ มักจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่เราลุกขึ้น คนรอบข้างที่เคยหมดหวัง จะเห็นแสงแห่งความเป็นไปได้อีกครั้ง พลังของการเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่แค่พาเรากลับมามีชีวิต แต่มันยังปลุกให้คนอื่นเชื่อว่ามันยังเริ่มได้เสมอด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกของชีวิต ไม่รู้จะไปต่อหรือกลับหลัง ลองเลือกทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่า หัวใจยังเต้นแรง แม้จะกลัว แม้จะไม่แน่ใจ แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ นั่นแหละ คือสัญญาณว่าคุณควรเริ่มต้นใหม่ตรงนั้น
ความงดงามของการเริ่มต้นใหม่ มันไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ แต่มันอยู่ที่ความกล้าในวินาทีแรกที่เราตัดสินใจเริ่มต่างหาก วินาทีนั้นแหละครับ คือช่วงเวลาที่เราชนะความกลัวของตัวเองได้จริง ๆ เพราะหลังจากนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ได้ก้าวออกจากความกลัวมาแล้วหนึ่งก้าวและก้าวนั้นมักเป็นก้าวที่เปลี่ยนชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว ทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในชีวิตคนเรา ล้วนเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่กล้าออกจากความเคยชินทั้งนั้น ผมเคยได้ยินคนพูดว่า ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ แต่กลัวว่าจะพลาดอีก ผมเข้าใจนะครับ เพราะความกลัวแบบนั้นมันจริงมาก มันไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่มันคือรอยแผลจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่ทำให้เราระวังมากขึ้น แต่ผมอยากบอกว่า ไม่มีใครในโลกที่เริ่มใหม่โดยไม่กลัวหรอกครับ ความกลัวเป็นเพื่อนร่วมทางของการเริ่มต้นเสมอ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ความกลัวเป็นกำแพงหรือเข็มทิศ ถ้าเราเลือกที่จะมองมันเป็นเข็มทิศ มันจะบอกเราว่าสิ่งที่เรากำลังกลัว นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราต้องลองที่สุด เพราะสิ่งที่ทำให้เรากลัว มักเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดเสมอ ชีวิตไม่ได้มีเส้นทางเดียว และไม่มีเส้นทางไหนที่ผิด ถ้าเรากำลังเรียนรู้อยู่บนมัน การเริ่มต้นใหม่อาจทำให้เรารู้สึกเหมือนถอยหลัง แต่ในความจริง บางครั้งการถอยคือการถอยเพื่อมองให้ชัด ก่อนจะก้าวต่อในทิศทางที่ถูกต้องกว่าเดิม อย่ากลัวการย้อนกลับ เพราะการย้อนกลับไม่ได้หมายถึงการแพ้ มันหมายถึงเรายังไม่ยอมหลงอยู่ในทางที่ไม่ใช่ ผมอยากให้คุณภูมิใจกับทุกครั้งที่คุณกล้ากลับมาเริ่มใหม่ เพราะมันคือเครื่องหมายของคนที่ยังมีไฟในหัวใจ ผมเคยเห็นคนที่ล้มมาหลายครั้งในชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือ พวกเขาไม่เคยหยุด บางคนเริ่มต้นใหม่หลังจากล้มละลาย บางคนเริ่มต้นใหม่หลังจากถูกทิ้ง บางคนเริ่มต้นใหม่หลังจากเสียคนที่รักไป และในตอนนั้นพวกเขาไม่มีอะไรเลย นอกจากหัวใจที่ยังอยากลองอีกครั้ง แต่เชื่อไหมครับว่า นั่นแหละคือจุดที่ชีวิตเริ่มงอกงามขึ้นอีกครั้ง เพราะเมื่อเราเหลือแค่หัวใจ เราจะเริ่มสร้างชีวิตด้วยสิ่งที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่โลกอยากเห็นจากเรา ผมเคยมีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงคนหนึ่งที่ผมเจอตอนไปเดินที่ต่างจังหวัด เขาอายุเกือบ60 แต่เพิ่งเริ่มเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ของตัวเอง ลุงบอกผมว่าตอนหนุ่มๆ ผมไม่เคยกล้าเริ่มอะไรเลย กลัวไปหมด จนชีวิตผ่านไปครึ่งหนึ่ง ผมถึงเข้าใจว่าความกลัวมันไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอให้เรากล้าเดินผ่านมันเท่านั้นเอง ผมยิ้มแล้วถามเขาว่า แล้วตอนนี้ลุงกลัวไหม เขาตอบกลับมาสั้นๆว่า กลัวสิ แต่ผมเลือกจะทำต่อ เพราะอย่างน้อยผมยังได้ใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่รอวันหมดแรง ประโยคนี้ทำให้ผมจำไปตลอด ว่าความกล้าไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการเดินต่อทั้งที่กลัว หลายครั้งเราคิดว่าการเริ่มต้นใหม่คือการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ ต้องเปลี่ยนงาน ย้ายเมือง หรือเริ่มโปรเจกต์อะไรสักอย่าง แต่จริง ๆ แล้วการเริ่มต้นใหม่อาจเรียบง่ายกว่านั้นมาก มันอาจแค่การเริ่มมองตัวเองด้วยความเข้าใจ แทนการตำหนิตัวเอง
การเริ่มยอมให้อดีต เป็นแค่เรื่องที่ผ่านไป แทนที่จะปล่อยให้มันกำหนดอนาคต การเริ่มพูดดีกับตัวเองอีกครั้ง การเริ่มดูแลใจตัวเองเหมือนดูแลคนที่เรารัก หรือแค่การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความหวังเล็กๆว่า วันนี้อาจดีกว่าวันวาน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือการเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน ผมอยากบอกคุณว่าไม่มีการเริ่มต้นใหม่ครั้งไหนที่ไร้ความหมาย แม้มันจะดูเล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะทุกครั้งที่คุณกล้าเริ่ม มันคือการส่งสัญญาณให้ชีวิตรู้ว่า ฉันยังอยู่ ฉันยังสู้ และคุณไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะทุกคนมีจังหวะของตัวเองเสมอ การเริ่มต้นใหม่ของคุณอาจใช้เวลานานกว่าคนอื่น แต่นั้นไม่สำคัญเลย สิ่งสำคัญคือ คุณยังเลือกที่จะเริ่ม ไม่ใช่ยอมอยู่ที่เดิม ผมเชื่อว่าไม่มีใครเริ่มต้นใหม่ แล้วไม่กลัวหรอกครับ แต่ทุกครั้งที่คุณก้าวออกจากจุดที่คุ้นเคย คุณกำลังขยายขอบเขตของความเป็นไปได้ในชีวิตตัวเอง ทีละนิด ความเจ็บความกลัวและความไม่แน่นอน มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตที่ไม่มีใครข้ามได้ แต่สิ่งที่ทำให้เราผ่านมันไปได้ไม่ใช่ความแข็งแกร่ง แต่คือความเชื่อว่าเรายังมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่อีกครั้งเสมอ สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณมองการเริ่มต้นใหม่ เหมือนเป็นของขวัญที่ชีวิตมอบให้คุณทุกครั้งที่คุณล้ม เพราะมันคือโอกาสให้คุณเขียนเรื่องราวใหม่ ที่อาจสวยงามกว่าครั้งก่อน มันคือสิทธิ์ของคนที่ยังมีหัวใจ ยังมีฝัน และยังมีพลังจะสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิม อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยสิทธินั้นไปจากคุณเลยครับ เพราะคนที่กล้าเริ่มต้นใหม่ ไม่เคยแพ้ พวกเขาแค่ยังไม่ถึงเส้นชัยเท่านั้นเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วขอบคุณตัวเองในวันนี้ ที่ไม่ยอมแพ้ต่อการล้ม แต่เลือกที่จะลุกขึ้นเพื่อเริ่มใหม่อีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ